สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมของพวกเราเนี่ยณตอนนี้นะฮะรับรีวิวขายที่ดินแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการขายที่ดินแล้วยังคิดไม่ออกว่าจะขายในรูปแบบไหนนะฮะท่านผู้ชมก็โทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการขายของท่านผู้ชมก็ได้นะฮะในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามกันได้ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลทุ่งนาไทยอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นาแล้วก็ติดคลองน้ำน้ำดีดินดีสามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้งซื้อให้เช่าก็ได้แล้วความพิเศษเนี่ยเป็นที่ดินหน้ากว้างครับท่านผู้ชม ที่ดินตรงนี้นะฮะมีเนื้อที่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวา แล้วก็ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สี่สิบ เมตรติดคลองน้ำสาธารณะซึ่งสามารถอย่างที่ผมบอกไปนะครับในสภาพของดินเนี่ยเป็นดินที่ดีสามารถทำการเกษตรก็ได้ แล้วก็เป็นที่ดินที่ถือว่าไม่ไกลตัวเมืองนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมที่ดินนะครับในเรื่องของแนวขอบเขตในภาพมุมสูงกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับท่านผู้ชม
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะเป็นที่ดินหน้ากว้างมีความยาวถึงสองร้อยเก้าสิบเมตรซึ่งก็เป็นไปตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือซึ่งจะเป็นคลองน้ำสาธารณะ คลองน้ำตรงนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่มีน้ำตลอดแต่น้ำเนี่ยจะมาเป็นระยะระยะระยะนะครับก็จะมาจากน้ำเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนมาจากเขื่อนทับเสลานะครับซึ่งเขาก็จะปล่อยมาเพื่อทำการเกษตรเป็นระยะระยะนะฮะซึ่งที่ดินหรือว่าที่นาของเราในวันนี้ก็สามารถที่จะทำนาได้ถึงปีละสองครั้งก็จะมาพร้อมทางสาธารณะด้วยนะฮะก็จะมีความกว้างเนี่ยประมาณสิบเมตรซึ่งตรงนี้จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวความยาวเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเมตร ซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่านะฮะที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นตัว L นะฮะแล้วก็เป็น L ที่มีหน้ากว้างพอดีนะครับเป็นที่ที่สวยซึ่งเราก็จะมองเห็นวิวเขานะครับซึ่งตรงนี้ ก็มีลักษณะเหมือนเขาฟูจินะฮะเพราะว่ามีเขาเป็นลักษณะเขาลูกเดียวนะฮะจะอยู่ทางด้านหลังของแปลงที่ดินก็ซึ่งก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออก ที่ดินของเราเนี่ยถือว่าดูไม่ยากนะฮะเพราะว่า นาสีเขียวทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแปลงทางด้านหลังเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยเป็นนาครั้งที่สองซึ่งทำการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ทางด้านนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบเมตรก็จะไปนู่นแหละครับไปติดกับ มีลักษณะเป็นบ้านคนอยู่อาศัยนะครับทางด้านหลังในเรื่องของเสาหลักเสาหินเนี่ยถือว่าชัดเจนนะฮะ แล้วก็ทางด้านนี้จะอยู่ทางด้านของทิศใต้ซึ่งทางด้านทิศใต้เนี่ยก็จะตัดตรงขึ้นมาบนทางสาธารณะจะอยู่ทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่สองร้อยสิบเมตร แล้วก็ทางด้านหน้าครับท่านผู้ชมในเรื่องของทางสาธารณะเนี่ยตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเป็นที่ดินหน้ากว้าง อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเมตรจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกครับณปัจจุบันนะฮะ ทางสาธารณะเนี่ยก็มีความกว้างโดยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรรถสามารถสวนเลนกันได้แล้วก็ลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักอุทัยธานีทับทันสามสองสองหนึ่ง เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณโลครึ่ง ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็เป็นนาแล้วก็ต้องบอกอย่างที่ผมบอกไปนะว่าดินดีนะครับกับพื้นที่โซนนี้ให้ข้าวเม็ดรวงเม็ดใหญ่นะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะผมมองว่าเป็น เป็นเรื่องข้อเสียนะครับเพราะว่าจะห่างจากแปลงที่ดินของเราในวันนี้จะอยู่ที่สามร้อยเมตรแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยในเรื่องของทางสาธารณะเนี่ยเขาอาจจะพัฒนานะฮะเป็นถนนคอนกรีตได้เพราะว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยเพราะว่า มีทางสาธารณะเนี่ยแต่ยังไม่ถึงแปลงนะท่านผู้ชมย้ำว่ายังไม่ถึงแปลงที่ดินแต่เกือบถึงแล้วมีทั้งหัวและท้ายนะฮะตอนนี้มาบรรจบยังไม่มาบรรจบกันแต่ผมคิดว่าในอนาคตหรือว่างบประมาณครั้งต่อๆไปนะผมคิดว่าเขาน่าจะทำให้มาเชื่อมกันเพราะว่าฝั่งทางด้านหน้านะฮะถ้าดูจากภาพมุมสูงนะตอนนี้ฝั่งทางด้านหน้าที่ติดกับถนนอุทัยทับทันเนี่ยก็เป็นแหล่งชุมชน เข้าไปทางด้านในก็เป็นแหล่งชุมชนนะฮะ พูดง่ายๆว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นทางเชื่อมหมู่บ้านนะฮะ ก็จะห่างจากเขื่อนวังร่มเกล้าอยู่ที่สิบกิโลเมตรห่างจากตัวอำเภอทับทันเนี่ยสามกิโลที่ดินตรงเนี้ยนะฮะจะห่างจากอำเภอทับทันเนี่ยประมาณสามกิโลซึ่งจะใกล้กับตัวอำเภอทับทันมากกว่าตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีแต่ก็ไม่ไกลนะฮะเพราะว่าจะห่างจากจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตร ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้จะใช้เวลาในการเดินทางในประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงก็ได้นะฮะแล้วแต่ความสามารถเพราะว่าจะห่างจากกรุงเทพอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรครับ ที่ดินเนี่ยถือว่าไม่ต่ำจากถนนมากนะฮะ ลักษณะของดินกับพื้นที่โซนนี้นะฮะก็จะออกเป็น ดินร่วนปนทรายแต่จะออกเป็นดินร่วนมากกว่า นะครับดูไม่ยากนะท่านผู้ชมที่ดินตรงนี้ดูไม่ยาก บริเวณโดยรอบมองไปตรงไหนก็จะ เห็นบ้านคนอยู่อาศัยนะฮะก็ถือว่ามีบ้านคนอยู่อาศัยแต่พอดีว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะฮะก็จะมองเห็นบ้านคนเนี่ยอาจจะไกลนิดนึงนะครับแต่สามารถที่จะทำสวนทำเกษตรก็ได้กับพื้นที่โซนนี้ ซื้อเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเหมาะกับท่านผู้ชมที่หาที่ดินจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแล้วก็เป็นที่ดินแปลงสวยแล้วก็ติดในเรื่องของคลองน้ำน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ เนี่ยนะครับก็จะมองเห็นวิวเขาทางด้านหลัง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็เราก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอยู่แล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเดินทางมาหรือว่าโทรกันเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับไม่รู้ว่าการรีวิวของผมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่โดยปกติแล้วผมเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามคุยล้อคุยเล่นกันก็ได้จังหวัดอุทัยธานีเป็นเมืองรองเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวน่าอยู่น่าอาศัยนะครับก็ฝากกับท่านผู้ชมไว้ด้วยกับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวาแล้วก็ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม เอาละวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้พบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ